ครับวันนี้ผมไม่ได้อัดเป็นเวลานานเลยนะครับ ก็ มาอัดนะครับนี่ก็ออกมา ในบ้านนี่แหละครับอยู่ที่บ้านแต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่ในแฟลตนะครับ ก็บ้านผมอยู่ทางโน้นครับผม นี่ผมมาโรงยิมนะครับ ก็ นี่ครับมาดู คนตีแบดสองคนนะครับ นั่นฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจ๋วเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เด็กสามคนนะครับกำลังนั่นครับ เห็นไหมครับ เขาตีแบดกันนะครับ ก็ ส่วนผมก็ ยืนดิวทัศน์อยู่ข้างนอกนะครับ ก็นี่ครับ ก็โอเคครับ มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ดูใกล้ๆครับผม จะมาดูสามคนนะครับสองคนนะครับผม สามคนครับสามคน ดูครับเขาเดินทำอะไรไม่รู้ครับ ครับผม โอ้ยนี่จะไม้คู่เลยนะครับไอ้นั่นนะครับไอ้นั่นนะเห็นไหมครับนั่นนะที่ผมชี้อยู่ในนี้ครับแต่ไม่ใช้ไม้คู่เลยนะครับโอ้โห ขี้โกงมากเลยนะครับไอ้พวกนั้นก็ใช้กันแค่คนละไม้ครับไอ้เด็กผู้หญิงสองคนครับ ก็ใช้คนละไม้แต่นี่มันใช้ทีสองไม้รวดเลยนะครับ โอเคเราจะไปสัมภาษณ์พวกเขากันครับ โตยาจะสัมภาษณ์ยาคุณรู้สึกยังไงกับการลงคลิปในครั้งนี้นะครับ
ทุยอยากที่ไหมตบแม่ง
โอเคครับ
มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่ได้อัด
ไหน
อันนี้เขาอัดอยู่ตรงนี้เขาสต็อปปิด แต่เนี้ยเพิ่งจะเปิด อะไร
เหรอ
ไม่มีโต้ลง
ตีแบตอยู่แกหันมาดูค่ะ เห็นอยู่
ก็ใช่ไง โต้ ไม่มีอะไร <laughs> อะไรทำอะไรอะ อะไรครับ bye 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 ขอปิดคลิปก่อนครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับ มีแขกพิเศษนะเสื้อเขียวไม่รู้คือใครครับเขามาตีแบดกับนี่ครับสองคนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวโน้นนะครับไม่รู้คือใครครับผมซูมดูดู อือหือ นี่ก็สภาพโรงยิมนะครับ นี่ครับในห้องเก็บของครับ ดูเดี๋ยว ตีกันมันเลยครับพวกผมนี่ไม่ได้ตีครับ ฝั่งโน้นก็เขาก็มาตีกันหลายคนนะครับก็โอเคครับ ผมขอจบการรายงานคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับ